สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานนะคะวันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจที่จะแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางราฟาเอลวารานเนี่ยหลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับโคโมนะคะแต่ยังไม่ทันเปิดฤดูกาลเนี่ยเขาก็ได้มีอาการบาดเจ็บมานะคะแล้วก็ทำให้โดนตัดรายชื่อจากการลงทะเบียนนักเตะนะคะเพราะคาดว่าจะต้องพักยาวค่ะทำให้เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจแขวนสตั๊ดนะคะในวัย 31 ปีแล้วก็ได้พูดเปรยๆเอาไว้ว่าจะได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่กับโคโมก็อาจจะเป็นผลงานด้านการเป็นโค้ชนะคะ แล้ววารานเนี่ยเริ่มต้นอาชีพนี้จากการค้าแข้งนะคะสร้างชื่อโด่งดังก่อนจะย้ายไปเรอัลมาดริดนะคะในปี 2011 ค้าแข้งกับทีมมายาวนานถึง 10 ปีคว้าแชมป์ลาลิกาสเปน 3 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 สมัยนะคะก่อนที่จะย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2022 นะคะแล้วก็คว้าแชมป์ FA คัพไป 1 สมัยกับลีกคัพอีก 1 สมัยค่ะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่พูดถึงแล้วก็ใจหายนะคะถึงแม้ว่าจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไม่นานเนี่ยแต่ก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยรักเขามากจริงๆค่ะและเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้มีการแถลงนะคะว่าโรดี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าข้างขวานะคะจากเกมที่เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล ที่2-2 ทางฝั่งของโรดี้นะคะลงสนามเป็นตัวจริงนะคะยังไม่ถึง 20 นาทีก็มีอาการบาดเจ็บจากจังหวะที่เข้าไปปะทะกับโทมัสปาเต้นะคะทำให้เล่นต่อไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนเป็นโควาซิชเนี่ยลงไปเล่นแทนหลังจากมีผลทดสอบนะคะเบื้องต้นออกมาโรดี้เนี่ยก็ได้เดินทางไปพบแพทย์ที่สเปนนะคะเพื่อเริ่มทำการรักษาและก็ฟื้นฟูร่างกายต่อไปโดยที่ยังไม่มีกำหนดการที่จะกลับมาลงสนามได้แต่ว่าก็มีบางสำนักนะคะก็ได้บอกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยโรดี้อาจจะไม่ได้ลงมาช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ถือว่าเจ็บหนักนะคะสำหรับตัวหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะมาซราวีนะคะเปิดเหตุผลที่เลือกย้ายจากทางบาเยิร์นมิวนิกนะมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะโดยยกให้ปีศาจแดงเนี่ยมีความยิ่งใหญ่กว่าในระดับสากลค่ะซึ่งทางฝั่งของมาซราวีเนี่ยย้ายจากทีมเสือใต้นะคะมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งในทีมปีศาจแดงนะคะด้วยค่าตัวราวประมาณ 15 ล้านยูโรเท่านั้นโดยย้ายมาพร้อมกับมัตไทเดอลิกที่เป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาอย่างยาวนานนะคะตั้งแต่ช่วงที่ยังอยู่กับอาแจกนะคะโดยที่เจ้าตัวเนี่ยทำผลงานน่าประทับใจทันทีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีก 5 เกมแรกนะคะและได้เผยสาเหตุนะคะที่ย้ายมาร่วมทีมในครั้งนี้ซึ่งมาซราวีเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าคุณเปรียบเทียบทั้ง2ทีมคุณไม่สามารถบอกได้ว่าสโมสรไหนยิ่งใหญ่กว่ากันบางทีอาจจะพูดในภาพรวมระดับสากลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะยิ่งใหญ่กว่าบาเยิร์นดังนั้นแน่นอนว่ามันเป็นหนึ่งในเหตุผล และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะก็คือผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกในช่วงเวลานั้นนะคะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ค้าแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกมา2ฤดูกาลนะคะผมต้องการก้าวไปอีกขั้นด้วยหลายๆเหตุผลผมรู้สึกโอเคที่นั่นแต่ผมก็มีความรู้สึกว่ายังดีได้มากกว่านี้และสบายใจได้มากกว่านี้จากที่ไหนสักแห่ง ก็การมาของมาซราวีนะคะก็ถือว่า คุ้มกับค่าตัว15ล้านปอนด์ที่เราได้มามากๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาจนถึงนัดปัจจุบันนะคะมาซราวีก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะก็ขอให้พัฒนาฝีเท้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะปีศาจแดงเนี่ยเปิดบ้านเสมอทเวนเต้ไปที่1-1นะคะในศึกยูโรปาลีกนัดแรกนะคะมีเพียงแค่1แต้มเท่านั้นทำเอริกเทนฮากเนี่ยเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก็ได้ชี้ว่าทีมเนี่ยยิงประตูที่2ไม่ได้ทำให้คู่แข่งเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็เล่นแบบติดประมาทเกินไปด้วยซึ่งทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าทเวนเต้เนี่ยเล่นเหมือนเกมนี้เป็นเกมแห่งชีวิตพวกเขาเนี่ยสู้ในทุกจุดของสนามนะคะแต่เราเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้นเล่นการเล่น 99% เนี่ยมันไม่เพียงพอคุณต้องทุ่มเททั้งหมด 100% คุณต้องฆ่าคู่แข่งให้ได้ต้องปิดเกมให้ได้นะคะต้องพยายามทำประตูที่2และปิดเกมเรามีความมุ่งมั่นแต่เมื่อมีความมุ่งมั่นเนี่ยก็ความมุ่งมั่นของคุณก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่า ครึ่งหลังเนี่ยเราประมาทมากเกินไปเราต้องเฉียบขาดมากกว่านี้ในสถานการณ์แบบนี้นะคะผมคิดว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเดียวในเกมนี้ครึ่งหลังเนี่ยเราต้องเดินหน้าต่อและต้องสม่ำเสมอมากกว่านี้ค่ะและเรามาต่อที่ข่าวสุดท้ายนะคะมาทางฝั่งของทีมชาติไทยของเรากันบ้างนะคะเอเมอร์สันเปไรรานะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุด U20 นะคะยอมรับว่าทีมเนี่ยต้องยกระดับฟอร์มให้ดีกว่านี้นะคะแม้ว่าจะประเดิม3แต้มด้วยการเอาชนะฟิลิปปินส์ไปถึง5-0นะคะในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2025 รุ่นไม่เกิน 20 ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม H นะคะนัดแรกเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทางช้างศึกเนี่ยออกสตาร์ทได้อย่างดุเดือดนะคะเมื่อยิงไปถึง4ประตูในครึ่งแรกนะคะขณะที่ครึ่งหลังเนี่ยยิงเพิ่มได้เพียงแค่1ลูกเท่านั้นนะคะทำให้สกอร์เนี่ยจบที่5-0นะคะเอเมอร์สันเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าครึ่งแรกเนี่ยผมคิดว่าเราเล่นได้ดีแต่การเล่นในครึ่งหลังผมรู้สึกไม่ชอบสักเท่าไหร่นะคะเราเล่นได้ไม่ดีทุกคนเนี่ยต้องพยายามยกระดับนะคะแล้วก็ทำให้ดีขึ้นหากต้องการผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนค่ะและถ้าใครนะคะที่อยากจะติดตามการแข่งขันฟุตบอลทีมชาตินะคะก็มีโปรแกรมแข่งนัดต่อไปนะคะในวันที่27 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะทีมชาติไทยพบกับบรูไนเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะสามารถดูผ่าน AIS Play หรือว่าจะไปดูที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมก็ได้ค่ะและถ้าใครอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย